ตอนนี้น่าเบื่อ
รู้ถึงรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง
รู้จริงรู้ยังไง
ถึงรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา
ก็เลือก รู้ถึงฉันขอ
รู้ถึงฉันขอร้องยังไง
ไง คงต้องลืมเรื่องของเรา
เพราะ อะไรสักอย่างหนึ่ง
เพราะว่าเขาดีกว่า
เพราะเขาสำคัญกว่า แต่ว่าเธอไม่ได้รักกันแต่ ฉัน รัก รักเธอไปแล้วถึงใจ
รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้ง รักฉันรักฉันเธอนะ
จะไม่ทำให้เธอเสียใจ
รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว
อ้าวถ่ายแต่นมคนอ่ะ
เทียบกับใคร
เธอมี
แต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม
แต่ ฉัน ดูด้านหลังอุ้ยเรามีรูปคู่ซึ่งกันและกัน เฮ้ย หล่อปะวะ ไม่รู้ มาจากต่างโรงเรียนกุดชุมวิทยา หนุ่มๆกุดชุมน่ารักจังเลย เฮ้ย สาวๆยี่โททอนพิษค่ะ ตอนนี้ได้เวลาของการปลดปล่อยความรักในตัวคุณแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ
มันร้องเพลงเฉยๆมันเปลี่ยนอะไร
ไปยืมมัวข้างหน้าได้ไหม
อันนี้ของหญิง
พี่มา พี่มา ปลดปล่อยความแรดในตัวคุณ
เดี๋ยวกระเป๋าเขาอยู่ไหนวะเนี่ย
ตูดซึม
ฟ้าใบนั้นพี่พี่แบงค์อยู่ไหน
ฮะ ก็บอกอะไร
หรือเบอร์ใครก็ได้
ไอ้อีนี่ไหนจ้ะ
มันชื่ออะไรอยู่นู่นมั่ง